ภารกิจของผู้บริหาร ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2567 วันที่ 9 มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร นำสิ่งของบริจาคจากสถานศึกษาในสังกัด มอบให้เด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทอง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ตามกิจกรรมสกรส่งความสุขให้น้องประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อนำความสุขไปแบ่งปันส่งต่อให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารและบริเวณชายแดน
โครงการศึกษาธิการส่งมอบความสุขนะคะจากกระทรวงศึกษาธิการที่มีนโยบายให้พวกเรา ที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการมามอบของขวัญให้น้องถ้าน้องๆจะมีความสุขในวันเด็กในปีนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่ดีมีงานทำเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะและเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูทุกคนแล้วก็ของพ่อแม่ด้วยนะคะค่ะ
10 มกราคม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 1 เพื่อพิจารณาทบทวน องค์ประกอบของคณะกรรมการบริหารกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา และวางแผนร่วมกันเพื่อให้เป็นไปตามบทบาทหน้าที่ของกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด โดยมีสกร.จังหวัด สถานศึกษาส่วนกลาง เข้าร่วมประชุมณสกร.กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ในที่ประชุมมีมติให้นางทัชนกเจริญวงศ์เป็นประธานกรรมการกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา 12 มกราคม เป็นประธานการประชุมกำหนดการสอบรายวิชาเลือกเสรีตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สกร.จังหวัดสมุทรปราการ 16 มกราคม เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยในช่วงเช้าทำพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลของบุคลากร เวลา 9 นาฬิกาจัดพิธีบูชาบุพาจารย์และระลึกถึงคุณบุพาจารย์ กล่าวคำบูชาครูและพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับครูผู้ทำคุณประโยชน์ด้านต่างๆ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และกิจกรรมกีฬาสีสกร.จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อสร้างความสามัคคีของบุคลากรในสังกัด 17 มกราคม เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำคู่มือการเบิกจ่ายเงินของหน่วยงานและสถานศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 17-19 มกราคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมพาโคไบเดอะโบนันซ่าเขาใหญ่ เพื่อสะท้อนผลปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานด้านการเงินบัญชีพัสดุ และตรวจสอบภายใน และจัดทำคู่มือเบิกจ่ายเงินของหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัด และมอบหมายให้นางบุธิดาจิตภักดี พร้อมบุคลากร เข้าร่วมงานรัฐพิธีถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ 18 มกราคม มอบหมายให้นางบุธิดาจิตภักดี พร้อมบุคลากร ร่วมงานรัฐพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ 23 มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมการประชุมชี้แจงคณะกรรมการระดับสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ด้วยระบบดิจิทัล Digital Testing ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ผ่านระบบออนไลน์ 24 มกราคม ร่วมประชุมจัดทำหลักเกณฑ์ และแบบประเมินคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี 2567 ตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักเกณฑ์ และแบบประเมินคัดเลือกการปฏิบัติงานดังกล่าว ณ ห้องประชุมสุนทรสุนันชัยชั้น 4 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ 24 มกราคม มอบหมายให้นางสาวนันนภัสศรีวิเชียรร่วมเป็นเกียรติ ในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยยาเสพติดจิตเวชเพื่อบำบัดฟื้นฟูพัฒนาทักษะและฟื้นฟูศักยภาพการใช้ชีวิตในสังคมจังหวัดสมุทรปราการ ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชน กฐินกุยกานนท์ 25 มกราคม มอบหมายให้นางนลาวัลย์ พันชยภูมิ ร่วมประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2567 ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ 26 มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ร่วมการประชุมการประเมินความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานแบบ 100% ครั้งที่ 1 2567 ณ ห้องประชุมบรรจง ชุสกุลชาติ ชั้น 6 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุม 28 มกราคม มอบหมายให้นางจุไรรัตน์เจริญสุข นางสาวนันพัฒน์ศรีวิเชียร พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมงานวันคนพิการสากล จังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2566 ได้ร่วมออกบูธจัดนิทรรศการให้ความรู้ฝึกอาชีพ และนิทรรศการด้านการศึกษา นิทรรศการกิจกรรมให้ความรู้ ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ 30 มกราคม เป็นประธานการประชุมพิจารณาคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มจังหวัด กลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยาประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสถาบันการศึกษาทางไกล กรุงเทพมหานคร เพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ที่ผ่านเกณฑ์คะแนนตามตัวชี้วัดที่กำหนด เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่หน่วยงานและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ และมอบหมายให้นายธานีสงวนดี ร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสมุทรปราการประจำเดือนมกราคม 2567 ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1 2567 และคณะกรรมการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1 2567 ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1 2567 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในการประชุม ข่าวประชาสัมพันธ์และกิจกรรมเด่นของสถานศึกษา สกร.อำเภอเมืองสมุทรปราการ 28 มกราคมจัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพและส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือและยุวกาชาดกฐินกุยกานนท์ สกร.อำเภอพระประแดง วันที่ 26-31 มกราคม ร่วมงานวันรวมน้ำใจกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดงครั้งที่ 2 จัดกิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้นแก่ประชาชนที่สนใจจำนวน 28 หลักสูตร ณ ลานพระประแดงอาเขต ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง สกร.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ วันที่ 15 มกราคม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กได้พัฒนาทักษะความรู้พัฒนาการที่พร้อมตามวัยที่เหมาะสม กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก รู้จักเสียสละ และมีส่วนร่วมกับบุคคลอื่นในสังคม สกร.อำเภอบางพลี 28 มกราคม จัดกิจกรรมมหกรรมวิชาการสกร.สร้างอาชีพสร้างรายได้ ณ โรงเรียนบางพลีราชบำรุง อำเภอบางพลี สกร.อำเภอบางบ่อ 21 มกราคม จัดกิจกรรมโครงการกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อให้นักศึกษาได้การออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ที่มุ่งส่งเสริมให้ร่างกายมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปลูกฝังให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี พัฒนาความคิด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อ สกร.อำเภอบางเสาธง จัดกิจกรรมโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ให้ความรู้โดยคณะวิทยากร 904 เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน พร้อมทั้งการสร้างจิตสำนึกการเป็นเยาวชนจิตอาสาเพื่อปลูกฝังนักศึกษาให้มีจิตสำนึกที่ดีในการช่วยกันพัฒนาสังคมและประเทศ